สวัสดีครับ วันนี้ผมพามา ไหว้ขอพรพระที่คำชะโนดนะครับผมไหว้ปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมา มาแรกตอนแรกจะได้บัตรคิวแบบนี้เพื่อเข้าชมก่อนนะครับ แล้วก็มีเครื่องสแกนเนาะไปครับ เราเข้าไปไหว้ปู่กันนะตามผมมาเลย วันนี้คนเยอะครับผมน่าจะมีรำบวงสรวงนะครับข้างหน้า บวงสรวงแบบเซตใหญ่เลยครับผมวันนี้
ถอดรองเท้า
ไปครับ เราจะเข้าไปไหว้พุ่งตรงไปข้างในเลยนะครับ ตรงนี้ตอนที่ผมมาปีที่แล้วยังไม่มีตรงนี้สร้างขึ้นเนาะเหมือนเขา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 เพิ่งสร้างขึ้นใหม่
คนเยอะนะ รูปที่เราถ่ายเมื่อก่อนอยู่ไหนคำชะโนด
ก่อนมาก็จะมีข้างหน้านี่ก็จะมีการถ่ายรูปต่างๆ ก็เป็นธรรมดาเนาะเป็นปกติของแหล่งท่องเที่ยวโดยทั่วไปนะครับ วันนี้คนเยอะนิดนึงวันนี้วันอะไรอะครับ
วันเสาร์
ข้างหน้าก็จะมีเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ตรวจวัดตรงนี้จะเป็นข้างหน้านะครับ ทางเดินเข้ามาตรงนี้แอบดูนางรำนะฮะฝั่งนี้จะมีพิธีบวงสรวงนะฮะจะมีพิธีบวงสรวงเนาะตรงนี้ก็จะเป็นนางรำสวยฉ่ำเลยเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ปู่ข้างในกันนะครับ ข้างในที่เดินเข้ามาผู้คนก็จะเยอะนิดนึงนะครับผมส่วนมากจะไม่ใส่รองเท้ากันเนาะ วันนี้ผมไม่ได้ถือซื้อบายสีถือมานะครับ อ่ะเดี๋ยวไลฟ์สดให้ ค่อนข้างคนเยอะเป็นคำชะโนดครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ที่ผมมา แต่ครั้งนี้คนเยอะมากครับผมเยอะกว่าทุกครั้งที่ผมมา ข้างในนี้จะเป็นเกาะกลางนะฮะจะเป็นน้ำ
咁啱有外國人喺度拍緊嘢。เออไม่มีเบรกอีกแล้ว อ้าว
แบตอยู่ในรถใช่ไหม
ทำไม โชคดี
คำชะโนดนะคะ
นิดนึงครับผมฝั่งนู้นเนาะจะเห็นเป็นต้นคำชะโนดนะครับผมจะเห็นเป็นต้นคำชะโนดเลยนะตรงนี้จะเป็นเกาะกลางนะครับผมเกาะกลางที่ลอยอยู่เหนือกลางน้ำนะครับผม ซึ่งเป็นเกาะต้นคำชะโนดเข้ามาตรงนี้เราจะรู้สึกเย็นนะฮะเรารู้สึกเย็นเนาะ นี่ต้นคำชะโนดคล้ายๆต้นตาลนะฮะแต่มันจะไม่เหมือนกันแต่ลักษณะทางกายภาพก็จะใบก็จะคล้ายๆกัน ครับ เชื่อกันว่าตรงนี้เป็นเกาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ความเชื่อนะครับผมความเชื่อที่ผมเคยมาเนาะผมเคยมาขอสมบัติท่านนะครับผมเคยมาขอพรนะครับผมเคยมาขอพรกับอาจารย์เอแล้วคราวนี้ประสบความสำเร็จนะครับผมอันนี้เป็นส่วนส่วนตัวเนาะสิทธิส่วนบุคคลนะครับผมความเชื่อส่วนบุคคลอ่าไม่ใช่สิทธิส่วนบุคคลนะครับ คือเรามาไหว้มาขอพรมาขอสมบัติท่าน แล้วคราวนี้เราได้สมปรารถนาเราก็มาอีกนะครับมาเพื่อขอพรเราไม่ได้มาบนบานศาลกล่าวนะครับผมเรามาขอพรท่านให้ค้าขายดีเนาะ ตรงนี้ตามต้นคำชะโนดต่างๆนะครับจะมีพวกเฟิร์นพวกมอสต่างๆเลื้อยขึ้น เนื่องจากความชุ่มชื้นของ ความชุ่มชื้นนะครับผมความชุ่มชื้นของธรรมชาตินะครับผม ต้นคำชะโนดสวยมากครับ
พี่น้องจ๋าดูสินะคะ ทนตีนเป็ด
วันนี้คนเยอะแน่นเอียดเลยครับคือคนเยอะเลยนะ
วันนี้คนเยอะ
เราก็จะไปตรงจุดที่ขอพรนะครับผมขอพรนะขอพรเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะพาเดินชมนะครับ
ดูต้นนั้นล้มลงแล้วเขาเอามา
การอนุรักษ์ของ
เหล็กค้ำ
คำชะโนดไว้โดยเฉพาะอนุรักษ์ต้นคำชะโนดไว้อย่างดีนะครับคือการที่ต้นล้มลงมาเขาก็ยังแบบมีการประคองไว้โดยการใช้เหล็กค้ำยันไว้ครับผม ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ที่ผมมาวัดคำชะโนดแต่เป็นครั้งแรกที่คนมาเยอะมากครับผม คือเราไหว้ขอพรเราได้อย่างหวังเราเลยกลับมาอีกนะครับ
ไปเดินไปเลย เราเราเดินไปต้นต้นตรงนู้นเลย วันนี้คนคนเยอะ
คนเยอะมากๆนะฮะบายศรีคือเต็มไปหมดเลย
ร่วมนั่นมาสิโซนหามารีเดียวเนี่ยยับไปอยู่ใจเพื่อขาถึงมารี
ไปเดินไปตรงนู้น
เราจะเดินมาขอพรฝั่งนี้นะครับผม
ไป ไปตรงนู้นก่อน
ไม่ นี่ขอให้เสร็จเลยขอให้เสร็จเลยเดี๋ยวเราขอพรนะครับผมเราไม่ต้องรอนะแต่เราจะขอเองนะครับผม
ไปไหว้อยู่ข้างหน้าก็ได้
มาใหม่มองดูที่พื้นเขาตามจุด mark สีเขียวนะครับ มาใหม่นะครับ จุดสีเขียวเด้อ
ฝั่งนั้นจะเป็นศาลของ องค์ปู่กับองค์ย่านะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นที่วางสักการะแท่นข้างหน้านะครับผมแล้วก็จะมีพราหมณ์นะครับผมประจำที่คอยบอกนะครับผมทำพิธีบูชาต่างๆเนาะ วันนี้คำชะโนดคนเยอะมากครับ
ถือไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ขอพรอย่าเพิ่งวางเด้อ
เมื่อก่อน เมื่อก่อนสามารถขึ้น ขึ้นข้างบนได้ตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้คนเยอะแล้ว
ก็ไม่สามารถขึ้นได้เราจะขอพรนะฮะทุกคนขอพรไปด้วยกันนะครับผม อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เนื่องจากเราสองคนมาขอพรที่นี่แล้วเราขอพรได้สมปรารถนาเราถึงกลับมาอีกนะครับผมเราค้าขายดีเราพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับผมเราเลยกลับมาเพื่อจะไหว้องค์ปู่
เอานะครับจุดต่อไปนะครับ ให้เจาะถาดหมากพลูบุหรี่เด้อใครมีให้เจาะเอานิ้วเจาะถาดหมากพลูบุหรี่นะครับ เจาะเด้อพี่น้องเด้อให้มีขีดได้หมากพลูออกนะครับ ขอพรหน่อยเนาะแม่เนาะ ขอหรือยัง ขอพรหรือยัง เอาพ่อเอา
เดี๋ยวจะมีมีพราหมณ์เป็นคนนำนำกล่าวนะครับ
เอาครับยืนตามจุดนะครับยืนได้จุดได้ที่แล้วหันหน้าใบสีก็สู่ตัวเราเด้อ หันหน้าใบสีก็หาตัวเรา เอาครับหันเสร็จแล้วนะท่านปัจจัยใส่ใบสีเด้อปัจจัยใส่ใบสีท่านมีมาปูบุหรี่พวงมาลัยมาปัจจัยก็แนบใส่นะครับเนาะ เราจะได้อธิษฐานขอขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอหน้าที่การงานขอแก้บนขอบนเด้อ เราจะได้อธิษฐานขอ อ่าครับถ้าท่านไม่มีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมามือสิบนิ้ว อ่าเราอธิษฐานขอก็ได้นะครับนะอ่ามือสิบนิ้วเราอธิษฐานขอขอโชคขอลาภขอบุญวาสนาขอหน้าที่การงานขอแก้บนขอบนนะ
ตรงนี้ตรงองค์ศาลปู่ที่คำชะโนดนะครับ องค์ปู่ศรีสุทโธนะครับย่าศรีปทุมมาเนาะ
อ่ามือสิบนิ้วเราอธิษฐานขอ อ่าท่านมีใบสีปัจจัยใส่ใบสีท่านมีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมาปัจจัยก็แนบใส่นะครับเด้อ อ่าครับเสร็จแล้วนะตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อนามสกุลบ้านตำบลอำเภอจังหวัดนะครับอ่าอธิษฐานครับอธิษฐาน
อธิษฐานไปด้วยกันนะครับ ขอให้ช่อง YouTube ของลูกติดด้วยเถิด ขอให้คนทุกคนที่ดูเข้ามา คนรักคนใคร่กดไลค์กดติดตามให้ลูก ทุกคนอธิษฐานไปด้วยกันนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่คำชะโนดนะ โอเคครับ เราอธิษฐานเสร็จแล้วอาจารย์เอก็อธิษฐานอยู่นะครับผม
อ่ะเสร็จแล้วกล่าวนโมสามจบดังๆพร้อมกันนะ
อ่ะ จะมีจะมี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุกายวาจาจิตัง
สาธุ กายวาจาจิตตัง
อาหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิปดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ปทุมมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
โอ เชมิ
ปูเชมิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
กายวาจาจิตัง
กายวาจาจิตตัง
อาหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิปดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุทโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ปทุมมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
โอ เชม
ปูเชิมิ
ตาติยัมปิ
ตาติยัมปิ
กายวาจาจิตัง
กายวาจาจิตตัง
อาหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิปดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุทโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ปทุมมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
โอ เชม
ปูเชมิ
ิ สาธุ
สาธุ
พ่อปู่ศรีสุทโธ
พ่อปู่ศรีสุโธ
แม่ย่าศรีปทุมมาพระภูมิเจ้าที่
แม่ย่าศรีปทุมมา พระภูมิเจ้าที่
ลูกหลาน
ลูกหลาน
ได้น้อมนำเครื่องสักการะ
ได้น้อมนำ เครื่องสักการะ
มีดอกไม้ธูปเทียน
มีดอกไม้ธูปเทียน
บายสี
บายสี
มาปูบุรี
หมากพลูบุหรี่
พวงมาลัย
พวงมาลัย
ปัจจัย
ปัจจัย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ขอให้ท่านจงรับ
ขอให้ท่านจงรับ
รับแล้วได้โปรดเมตตาประทานพร
รับแล้ว ได้โปรดเมตตาประทานพร
ให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลาน
ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จ
ในสิ่งที่ปรารถนา
ในสิ่งที่ปรารถนา
และตั้งใจไว้ให้หายเคราะห์
และตั้งใจว่า ให้หายเคราะห์
หายทุกข์
หายทุกข์
หายโศก
หายโศก
หายโรค
หายโรค
หายภัย
หายภัย
มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ทั้งหน้าที่การงาน
ทั้งหน้าที่การงาน
การเงิน
การเงิน
ธุรกิจ
ธุรกิจ
อาชีพโชคลาภวาสนา
อาชีพ โชคลาภวาสนา
ขอให้เงินไหลนอง
ขอให้เงินไหลนอง
ขอให้ทองไหลมา
ขอให้ทองไหลมา
ให้โชคดีมีความสุข
ให้โชคดีมีความสุข
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ตลอดไป
ตลอดไป
ทุกท่านทุกคนด้วยเทิ
ทุกท่านทุกคนด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุ
นสาธุสาธุสาธ
ทุกคนขอพรด้วยกันเสร็จุได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราผม
เอาก็วางก็ถวายแล้วก็หมากปูบุหรี่พวงมาลัยใบสีนะ
ผมพาเดินชมต่อนะ ผมพาเดินชมต่อนะครับผม
ก็วางก็ถวายแล้วท่านมีลมมา
อันนี้
ปัจจัยใส่ใบสีท่านมี
เดี๋ยวผมพาเดินชมต่อฝั่งนี้เลยนะครับผม
ปัจจัยก็ใส่ด้วยกันเด้อ
ว่าฝั่งนี้มีอะไร ด้วย
อ่าคำชะโนดไม่มีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยบายศรีมามือสี่นิ้วอ่าเราถามขอท่านทุกท่านทำบุญปัจจัยสู่ผู้คนเด้อ
กระรอก
เดินมาฝั่งนี้นะครับผมหลังจากที่ขอพรนะครับผมหลังจากที่ขอพรองค์ปู่เสร็จแล้ว เราเดินมาฝั่งนี้ได้เลยนะครับผมเราเดินมาฝั่งนี้ มาดูกันว่าฝั่งนี้มีอะไรบ้างนะครับผม ตรงนี้บริเวณแอเรียรอบๆนี้ครับผมก็จะเป็นต้นคำชะโนดต้นเล็กๆที่กำลังเติบโตขึ้นนะฮะก็จะมีต้นที่สูงมากสูงเหมือนต้นตาลนะคะคล้ายๆต้นมะพร้าว สวยครับผมข้างในร่มเย็นนะฮะ แปลกนะฮะเป็นเกาะที่ลอยขึ้นอยู่กลางน้ำได้ โดยที่อาจจะเป็นการเคลื่อนตัวของพวกรากไม้เนาะอันนี้ทางวิทยาศาสตร์นะฮะแต่หลายคนไม่ผิดไม่ได้คือที่นี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนสักการะและเคารพนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไทรนะฮะต้นไทรที่ทุกคนมาสักการะบูชานะครับผมเดี๋ยวผมจะขอไหว้ตรงนี้ต่อนิดนึง
ต้น
ครับผมไหว้ขอพรเสร็จแล้วปุ๊บเราไปเดินไปจุงจุดอื่นต่อได้เลยครับผม ตรงนี้ก็น่าจะมีคนมาเยอะเหมือนกันนะครับผมแต่เราเดินออกมาก่อนหลังจากถวายเครื่องสักการะเสร็จแล้วนะ เดินรอบบริเวณรอบเกาะตรงนี้จะเป็นต้นไทรใหญ่นะครับนะครับผมมันจะเอนลงมาเขาก็จะมีการค้ำยัน
ต้นมะเดื่อ
เขามาเดือเขาก็จะมีการค้ำยันไว้ครับผมโดยการใช้เหล็กนะโดยการใช้เหล็กค้ำยันไว้ตรงนี้จะรักษาของ ธรรมชาติไว้ครับ โดยความเชื่อกันเชื่อกันว่า อ่าต้นคำชะโนดนี้เป็นอ่าต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นเฉพาะที่เกาะคำชะโนดที่เดียวเท่านั้นนะครับ ที่ผมได้ยินใน YouTube มานะครับผม ในรายการใดๆสักรายการที่บอกใครเอาต้นคำชะโนดตรงนี้ออกไปปลูกนะครับผมก็ต้องเอากลับมา ก็ต้องเอากลับมาคืนนะครับผมไม่งั้นก็จะอาจจะฝันเห็นอะไรต่างๆนานาเกิดขึ้น นะครับ ดูธรรมชาติครับผมความสวยของธรรมชาตินะความร่มรื่นนะผมเขาทำทางเดินเป็นแบบไม้คือทำได้แบบ <coughs> น่านอนพักผ่อนอย่างสบายนะ วันนี้มีคนมาเยอะมากครับผมคนมาค่อนข้างเยอะเข้ามาตรงนี้ก็คือพยายามแต่งกายสุภาพหน่อยนิดนึงนะครับผมแล้วก็พูดจาสำรวมเนาะเนื่องจากสถานที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่ทุกคนมาด้วยความเคารพและมาเป็นที่พึ่งทางยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะครับผม
มื้อนี้คนหลาย
มาขอพรนะครับผมอย่างตัวเราเองสองคนนะครับผมตัวเราเองสองคนอ่าอาจารย์นินแล้วก็เอยอาจารย์อาจารย์เอแล้วก็ผมครับผมคือมาแล้วเราขอขอพรได้สมปรารถนานะครับผมเราก็กลับมาที่นี่เป็นครั้งที่สี่มาเพื่อขอพรมาเหมือนแบบเป็นลูกหลานมาหาท่านให้รู้สึกสบายใจอะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินไปแล้วก็ออกทางออกเลยนะ ดูฝั่งนู้นจะเป็นเกาะใช่ไหมอันนี้เป็นทะเลเหรอเธอเราเพิ่งเห็น
ไม่ นี่แหละ
เหมือนคล้ายๆบึงเหรอแล้วตอนนี้จะจะลอยอยู่กลางบึงอ่ะ
ใช่
อ่ะฝั่งนู้นแพนไปครับจะเห็นว่าเป็นเนี่ยบริเวณรอบล้อมรอบเลยเหมือนบริเวณล้อมรอบเกาะครับผมจะเป็นน้ำทั้งหมดคล้ายๆบึงโขงหลงนะครับผมแล้วตรงนี้จะเป็นเกาะแบบเกาะกลางขึ้นมาเลยครับผมอันนี้เป็น อันนี้มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับผมที่อยู่ดีเกาะนี้ขึ้นมากลางตรงบึงเลยอะ แล้วก็ขึ้นมากลางตรงบึงแล้วคราวนี้แบบก็จะมีต้นเฉพาะที่แบบเนี้ยต้นคำชะโนดเนี่ยครับผม เหมือนเป็นต้นไม้พื้นถิ่นเนาะ แต่เชื่อกันว่าเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นเฉพาะที่คำชะโนดที่เดียวเท่านั้นเป็นวังบาดาลขององค์ปู่ศรีสุทโธแล้วก็องค์ย่าปทุมมาศรีปทุมมานะครับ เดี๋ยวเราเดินเสร็จปุ๊บน่าจะไปบนหน้าเราน่าจะไปเดินบนกับทางเข้าที่เราเข้ามานะครับผมตรงนั้นจะเป็นบ่อน้ำบ่อน้ำที่ใช้น้ำจากตรงนี้เข้าไปใช้ในวังใช้ในพิธีพุทธาภิเษกเป็นหนึ่งในเก้าที่ที่ใช้ตักน้ำจากตรงนี้เพื่อเข้าวังนะครับผม จะมีตรงนี้ถ้าใกล้ๆกันอีกก็จะเป็นวัดป่าคำชนที่ใช้น้ำจากบ่อตรงนี้ครับผมเข้าไปในวิอ่าพิพิธีนะผมราชาภิเษกอ่ะ ตรงนี้ครับจะเห็นว่าได้ต้นคำชะโนดคือขึ้นเยอะมากแล้วแบบคือมันมันสวยอะครับ ไปครับเดินมาเรื่อยๆเลยแดนศักดิ์สิทธิ์ไม่อนุญาตลงพื้นดินนะครับผม
อันนี้ต้นเล็ก
ก็จะมี พื้นดินก็จะเป็นพวกมอสต่างๆนะครับมา
กินกัน
ตามมาเลยครับ
ทำไม
ใช่
แม่เจ้าอย่าไปย่างโม่ไหลเดี๋ยวขาอ่อนค่ะมันตกลงไป
ก็จะมีป้ายบอกนะอีกประมาณแป๊บนึงเราจะถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นหนึ่งในเก้าบ่อน้ำที่เข้าเอาตักเข้าไปในวังเพื่อใช้ในในพิธีราชาภิเษกนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูกันตรงนู้นเนาะเดี๋ยวผมจะใช้บ่อน้ำนั้นพรมนะครับผมเพื่อให้เป็นสิริมงคลกับตัวผมเองนะครับ อันนี้วันนี้เนื่องจากเรามาวันนี้เรารีบเพราะว่าเราเอาน้องหมามาด้วยสองตัวครับผมแล้วเราจอดรถไว้เนาะเราก็ห่วงน้องหมา ข้างหน้าตรงนี้จะถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับผม จะถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วเนาะเดี๋ยวเราเดินมาดูกันนะครับผม จะขอพรขอพรน้ำตรงนี้นะ ตรงนี้แหละ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นบ่อน้ำพุนะครับผมที่เป็นหนึ่งในเก้าบ่อน้ำที่ใช้ตักเข้าไปในพระราชวังเพื่อใช้ในพิธีราชาภิเษกนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตพรมน้ำตรงนี้นิดนึง จะเห็นได้ว่าทุกคนเหมือนจะไปอ่าขอพรแล้วก็ตั้งเหรียญนะครับผมประมาณนั้น
พอใจก็ถ่ายเองยื่นมือยาวๆ
ต่อแถวเอาน้ำพรม อ่ะให้ซันเอไปก่อนซันเอเอา เป็นน้ำพรมก่อน ฝั่งนู้นก็มีอีกใช่ไหม เดี๋ยวเราไปตรงนี้เอาน้ำพรมนะ ผมขออนุญาตดื่มน้ำสักนิดนึงนะครับผมแล้วก็ประพรมน้ำเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ทุกคนอยู่ตรงนี้ขอพรด้วยกันได้นะครับผมขอพรด้วยกันได้เนาะ ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปครับผม โอเคเสร็จจากตรงนี้เสร็จแล้วเราเดินออกกันเลยนะครับผมไป
ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมา ให้โชคดีมีความสุขเจริญรุ่งเรืองตลอดไป ทุกท่านทุกคนด้วยเออสาธุสาธุสาธุ
คนเยอะมาก
เอาก็วางก็ถวายนะครับหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยใบสีนะเอาก็วางก็ถวายก็ได้ที่ร่วมทำบุญปัจจัยได้ใบสีท่านมีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมา
นั่งก่อนแล้วเดี๋ยวจะ
อาปัจจัยมาแลกใส่นะครับเออ เอาครับตอนนี้ก็มีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยใบสีมาลัยเสร็จเนาะ
จริงเหรอ
เอาเราจะขอจะได้ที่ร่วมทำบุญปัจจัยใส่ตู้นะครับเออ
เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์อ่าให้ห้องเราด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ